นี่คือโรตีที่ถูกที่สุดในยุค 2025 โรตี 5 บาทครับทุกคน ไปดูหน้าตากันครับผมว่าโรตี 5 บาทมันเป็นยังไง มา การกินโรตีก็ต้องฉีกแบบนี้แหละ นี่ทุกคน เอาเราจะให้ดูหน้าตาไง เราไม่ต้องฉีกแบบ จะกินก่อน เอา นี่ ได้อยู่นะทุกคนนะ 5 บาท ได้อยู่นะ กางแผ่นออกมาดิ เฮ้ย ราดนมน้ำตาล แล้วก็แผ่น เฮ้ย เกือบครึ่งหน้าผมอยู่นะ <laughs> หน้าผมบาน ดูครับ ไป มาครับ โรตี 5 บาทครับ เหนียว เหนียว รวมๆแล้วอร่อยครับ หวานมัน โรตี very good 5 บาท